ไป
ทำให้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะไป ทำใส่บาตร ใส่บาตรใส่บาตรกันนะคะ ทางเข้าวัดเด้อนี่ ทางเข้าวัด ฝนก็ตกลินลินทั้งวัน อะไรเนี่ย อ่านบ่ออก ทางทางเข้าวัด ไกลคือกันเนาะ เย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลย ถึงแล้วนะคะ อยากชุ่มฉ่ำไปหมดเลยเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปทำจังหันก่อนนะคะ